เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 มิถุนายน 2567 เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ล่าสุดมีการอัปเดตว่าสามารถซื้อสมาร์ทโฟนได้แล้วนะคะ เป็นการอัปเดตความคืบหน้าจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันถึงความคืบหน้าของโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทว่า ยังคงเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ โดยคาดว่าประชาชนจะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ภายในไตรมาส 3 ของปีนี้ ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน และจะได้รับเงินเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐภายในไตรมาส 4 ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีที่สร้างความตื่นเต้นให้กับประชาชนที่รอคอยมาอย่างยาวนานนะคะ และนอกจากนี้ยังมีข่าวดีเพิ่มเติมกระทรวงการคลังได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่ามือถือสมาร์ทโฟนจะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้ด้วย เนื่องจากปัจจุบันมือถือสมาร์ทโฟนไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยในการทำงานทำธุรกิจ และเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ กลายเป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้วนะคะ โดยรายละเอียดเกี่ยวกับรุ่นหรือราคาของสมาร์ทโฟนที่สามารถซื้อได้นั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาในขณะนี้นะคะ แต่คาดว่าซื้อได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่จำกัด ถ้าราคาสูงกว่า 10,000 บาท ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินค่าส่วนต่างเอง แม้ว่าโครงการจะยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะคะ แต่ทางกระทรวงการคลังก็มั่นใจว่าจะสามารถเร่งกระบวนการต่างๆ ให้เร็วขึ้น เพื่อให้เงินถึงมือประชาชนได้ตามกำหนดที่วางไว้ โดยจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการในต้นสัปดาห์หน้า เพื่อติดตามความคืบหน้าและรายละเอียดของแต่ละส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของโครงการได้จากช่องทางต่างๆของรัฐบาล เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลสำคัญ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งถือเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญของรัฐบาลนะคะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท 14 มิถุนายน 2567 นะคะ